ใช่ลำดับแรก
โอ้ยซื้อเลย
อันนี้คือระหว่าง
โอ้ย
ไม่ไหม้
ภูมิใจ
ว่าพอเราทาไปเราจะได้
ซื้อมาลองดูหมดเลยเด้อหญิงที่ ไส้นำ
Whitening Lip นะครับ อันเนี้ยอันเนี้ย
โอ้ยลูก
intensive lip mask แน่นอน
คงต้องมนอะ
ทรงกลม
คงต้องมน สบายดี
เมื่อนี้มาพบกับพวกเขา
จุจีสวนเบิง
เนาะเมื่อนี้เขาก็จะมาฮะ
มลินมุกอ่ะ
บอกบอกตอนนั้นมันมันยังไม่เนียนนะนะ
เอา
อ่ะเมื่อนี้เขาก็จะมา reaction Mint เนาะซึ่งมื่อนี้ บิวกิ้นพีพีเนาะสอง CEO เพิ่นจะมาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ นั่นก็คือ Caremate เนาะเป็นลิปสติกของ
เป็นลิปบำรุงบำรุงริมฝีปากเนาะเออคือเอาไปทุกคน เดี๋ยวดิด่าโอ้ยปังบอยุดบอยั้งเลยสำหรับบิวกินพีพีจากที่ว่าสองคนได้มีการแยกตัวกันไปสร้างอันธุรกิจของตนเองเนาะเออ ตอนนี้ก็เป็นการกลับมาห่วมสัมพันธ์ไมตรีเป็นการเซ็นสัญญาห่วมสมรสโอ้ห่วม ตั้งใจเออ
ตั้งใจใช่ไหมไม่ใช่มุกแล้ว
เออ ตั้งใจดิ
เออ
เห็นงานแถลงข่าวเขาก็คิดว่าเป็นงานแต่ง
เนาะและหลายคนก็น่าจะคิดแบบนั้นคือกันกับเฮานี่แหละเนาะ
โอ้ เอากระเบิงเตบทสัมภาษณ์แม้เดี๋ยวนี้บอกหักกันผ่านสื่อได้ทุกคนอืม
คนอะไรวะบอกรักกันผ่านสื่อนะทุกคน
โอ้ ยคืนนั้นกับพากันนอนโบราปะไดเนาะเพราะว่าพากันเซฟโมเมนต์ความรักนะ
อืม
เพราะว่าอย่างที่มาที่ไปต้นกำเนิดของการเฮ็ดบำรุงริมฝีปาก นั้นกลับมาจากที่พีพีเนาะอยากบำรุงริมฝีปากของบิวกิน เออมึงแม้มันเกิดมาจากความ take care ดูแลกันนะคะ ทุกคนแบบเพื่อนเขาก็แบบอยากดูแลกันแบบนี้แหละเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เขาก็บอกว่าเพื่อนร่วมทางชีวิตค่ะทุกคนอืมก็แบบ
กัดเขียวสู่ด้วย
แบบว่าว่าแต่ปากว่าได้ค่ะนะว่าเพื่อนนะนะทุกคนเออ ทุกคนต่างฝ่ายต่างอาจจะได้แยกย้ายไปเฮ็ดไปเฮ็ดเวียกของไผมัน แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราสามารถได้ดูแลกันได้อยู่น้ำกันได้ก็คือเราต้องได้สร้างธุรกิจร่วมกัน มันจึงเฮ็ดให้เรามีเวลาและก็ได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง แต่ว่าถ้าพวกแบบขั้นตามที่เบิกนะทุกคนถึงว่าแบบเออบ่ได้มีธุรกิจนี้สิก็เห็นกับเจ้าอยู่น้ำกันทุกมืออยู่ไหนล่ะพอแล้วแหละ เดี๋ยวเขาก็ไปเบิกนั่นดีกว่าเนาะเออว่าที่เป็นแบบได้อุ้ยแต่หน้าปก พี่ๆสวยมาก ลูกเราข้างรักไง
ทรงกลม
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวดิจะต้องทำอย่าเพิ่งมันมันเปิดไม่ได้
เปิดเลยทำไมจะเปิดไม่ได้
อาร์ต
อ๋อมันเปิดลิฟต์
คุณนะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พีพีนะครับผม
บิวกิ้นครับ
ก็วันนี้นะครับเราอยู่กับ Mint Magazine นะครับคอลัมน์
อุ๊ย จะเป็น งาม
HandsomeBlogger นะครับผม
ครับ
ก็วันนี้นะครับพวกเราสองคนก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์จาก Caremate ทั้ง สี่ ตัวนี้เลยนะครับก็จะมี สาม แบบก็คือจะเป็น Concentrate Lip Glow เป็น Lip Serum แล้วก็จะเป็น
Intensive Lip Mask
ที่มี สอง รสชาตินะครับ
อืม
ก็จะมีรส Strawberry Biscuit แล้วก็รส Burnt Caramel นะครับ
Product ทั้ง สี่ ตัวเนี้ยเราร่วม develop ไปด้วยกันเนาะ
โปรเจกต์นี้จริงๆเราเริ่มกันมาต้องบอกว่าเกินปีเนาะแล้วก็เหมือนคุยไอเดียกันเริ่ม brainstorm กันจนตกผลึกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงปากแล้วก็แตกออกมาอีกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวไหนที่มันน่าสนใจแล้วเราอยากจะทำอะไรเงี้ย
โอ้ไม่น่าหรอกปากสวยมากเลย
ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับจนออกมาเป็น Caremate ครับ
ผลิตภัณฑ์ทั้ง สี่ ตัวเนี้ยก็จะมี step การใช้ของมันนะครับผมก็จะเริ่มจากตัวนี้เลยที่เป็น lip serum แล้วก็ตามด้วย
เป็นเซรั่ม
ที่เป็น lip glow ก็คือเราลง lip serum เพื่อเพื่อให้ได้ความชุ่มชื้นใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ป้าปากงามขนาด
ท่านแหละปากซุ่มซื่นเนาะ
โอ้
เพื่อบำรุงบำรุงผิวปากครับ
ใช่ลำดับแรก
โอ้ยซื้อเลย
อันนี้คือระหว่างวันแต่ที่จริงอ่ะเราสามารถใช้ตัวนี้ได้ด้วยก็คือที่เป็น Intensive Lip Mask ทั้งเช้าแล้วก็คืนด้วย
พูดง่ายๆก็คือเอาไว้มาสก่อนนอนก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ปากแห้งมากๆ หรือว่าปากมีปัญหามากๆเนี่ยก็สามารถใช้ตัวเนี้ยทาระหว่างวันได้เหมือนกันนั่นเอง
อืม
จริงๆ กลิ่นเนี่ยอาตอนที่เราร่วมทำเนี่ยมันมีกลิ่นเยอะมาก มีกลิ่นองุ่นกลิ่นทั้งหลายกลิ่นพันช์กลิ่นคือช็อกโกแลตคือเราเราเราลองกลิ่นมาเยอะมากๆ
แต่สุดท้ายมันลงที่
เราตกผลึกมาเป็น สอง กลิ่นที่เป็นสตรอเบอรี่บิสกิตกับ burnt caramel ซึ่งหมายความว่าในสตรอเบอรี่ที่แรกมันก็จะมีสตรอเบอรี่หลายโทนอีกเป็นโทนติดเปรี้ยวโทนที่ติดหวานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ให้มันรู้สึกว่ามันมันดู fruity จนเกินไปเราเลย blend ความเป็นบิสกิตความเป็นเหมือนกับว่ามีความเป็นครีมลงมา ให้มันรู้สึกว่าเออมันได้ได้เหมือน experience ใหม่สำหรับคนที่ลองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็กลิ่นคาราเมลที่จริงมันก็มีคาราเมลแบบหลายแบบเนาะ
ใช่
คาราเมลแบบคาราเมลไปเลยหรือว่าแบบเป็นแบบผสมนมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนสุดท้ายมันเป็น
ใช่
burnt caramel ก็คือคาราเมลไม่ไหม้
ใช่มันเหมือนกับว่าพอเราทาไปเราจะได้กลิ่นเหมือนกลิ่นเวลาที่ใครที่ทำขนมอะไรเงี้ยมันจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นน้ำตาลไหม้กลิ่นคาราเมลไหม้ขึ้นมาซึ่ง
อ๋อ
โอ้มันเริ่ม
ใหม่แล้ว
โอ้ยเวลา
จริงๆพวก
จุ๊บก็แบบ
ด้วย
โอ๊ยจะได้รสชาตินะ
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือไอตัว Concentrate Lip Glow
ครับ
ที่จริงมันเปลี่ยนสีได้ตามอุณหภูมิเรา
Concentrate ตัวนี้จะเป็นลิปเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีตามอุณหภูมิไหน
แม่นว่ะ
อืม
คือทาไปตอนแรกมันจะเหมือนลิปมันใช่ไหมครับพออุณหภูมิมันเพิ่มเนี่ยมันจะเริ่มชมพูขึ้นมันต้องใกล้ๆอะ
เออ โอ๊ย
อืมค่ะ
เออ
ฉันจอง
เอาเป็นว่าต้องซื้อแล้วก็ไปลองถึงจะรู้นะครับว่าสีมันเข้มขึ้นยังไงใช่ไหม
ฉันจองตัวนี้
ใช่
ขายของเก่ง
ลิปเซรั่มเนี่ยมีสารประกอบอะไรบ้าง
นี่ยังไม่เปลี่ยนสี
อ่ะเปลี่ยนเรื่องเฉยเลย
ไม่โชว์ก่อนเมื่อกี้มันยังไม่เปลี่ยนไงอันนี้มันเริ่มมันเริ่มเป็นชมพูแล้ว
ผิวนะ
เริ่มเริ่มสีเริ่มออก
เห็นไหมเริ่มเป็นชมพูบางๆที่จริงใช้ได้กับผู้ชายผู้หญิงนะ
ขาว
เอาละ
เพราะสุดท้ายมันพอเราเกลี่ยไปอย่างเงี้ยมันก็กลืนไปกับผิวอยู่ดี
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Concentrate Lip Glow นะครับ
อืม
อืม สวย
ก็ตัวนี้ก็คือ
ซื้อมาลองทั้งหมดเลยเด้อ หญิงสิใส่นำ
Caremate Brightening Lip Serum นะครับ
แต่ยาก
คุณสมบัติก็คือ
ลิปเซรั่มก็คือคอนเซปต์เหมือนกับเซรั่มแบบผิวหน้าเราทั่วไปแหละจริงๆมันคือการ
อืม
อ๋อ
ที่เราเอาสารบำรุงเนี่ยแบบเข้มข้นเนี่ยลงมาอยู่ในตัวนี้
เออ
แต่ว่าหมายความว่า texture ของมันมันจะไม่เหนียวไม่เหนอะหนะแต่ว่าได้รับคุณประโยชน์จากสารประกอบในนี้แบบเต็มๆ
เออ
โอ้ยดูรูปสิ
อุ้ยน่าสนใจ
ใช่ใช่
ที่จริงคอนเซปต์ของชื่อนะครับ CAREMATE มันเกิดจากการที่ว่าคือเราก็เห็นอยู่แล้วว่าบิวกิ้นก็คือมีผิวปากที่แบบว่าลอกมาก แล้วก็แบบแห้งมากอะไรเงี้ยครับก็เลย
อืม
ครับ
<laughs> ก็เลยรู้สึกว่า
ขอบคุณครับ
ยังหา product ตัวไหนที่มันเข้ากับปากเขาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยด้วยความแคร์ของเราเหมือนชื่อ
เหมือนโดนแกล้ง
CAREMATE เราก็เลยทำ product นี้ขึ้นมาเพื่อตอบ
อืม
ด้วยความแค้นของเรา
โจทย์ทั้งตัวบิวกิ้นด้วย แล้วก็เป็นคอนเซปต์ของทางแบรนด์ด้วยที่เป็น
อืม
CAREMATE Made with Care ครับเพราะว่าเราอยากทำ
แบรนด์ตัวเนี้ยมันเกิดมาจากความรักนะเธอ
product ดีๆให้กับคนที่เราแคร์
เกิดมาจากบิว
อืม
ตรงตัวเลยคือคอน
กินใช่ไหม
ก็เกิดมาจากความรักและความแคร์ของเราไง
เซ็ปต์จุดเริ่มต้นคือเราเราทำด้วยความใส่ใจทำทำด้วยความแบบเราอยากจะดูแลคนที่เหมือนใช้ผลิตภัณฑ์นี้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยขึ้นมาเป็นคอน
บิวกินส่งแห้ง <laughs> ก็เลยเกิดมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้
เอ้า
เซ็ปต์ของ Caremate ตอนที่เราคิดคือเราก็คิดตั้งแต่เหมือนคิดอย่างทุกมุมอ่ะเหมือนคิดแบบ holistic เลยคือหมายความว่ามันมันตั้งแต่ต้นจนจบคือเริ่มจากเซรั่มก่อนรวมถึงความสะดวกสบายของการที่มี
อืม
lip glow แล้วหมายความว่ามีเรื่องของสีมาช่วยด้วยระหว่าง
อืม
อืม
วัน ก็คือด้วยความที่จริงๆอย่างที่บอกคือผมเป็นคนปากแห้งมากอะไรเงี้ย
อืม
intensive lip mask เนี่ยมันก็จะช่วยแล้วก็เข้าไปบำรุงทำให้ผิวมันดูแบบอิ่มฟูนะคือแบบชุ่มชื้นขึ้นมาก
ตอบโจทย์เลย
ชุ่มชื้นขึ้น
จริงๆอะไรเงี้ยคืออาการหนักก็เลยต้องใช้ของที่แบบบำรุงสุดๆจริงๆอะไร
อืม
คือตัวแมสเนี่ยครับคืออย่างที่บอกว่ามัน
เงี้ย
เออเป็นแมส
มันคือแมสเนาะหมายความว่ามันใช้ตอนกลางคืนใช่ไหมครับเพื่อการบำรุงที่แบบยาวนานแล้วตื่นมาตอนเช้าอย่างเงี้ยผิวปาก
บำรุงตอน กลางคืน
อืม
อาจจะอิ่มฟูชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็เซลล์ผิวที่ตายเนี่ยมันจะผลัดออกแต่ว่าสำหรับตัวพีเองพีมองว่ามันใช้ระหว่างวันก็ได้สำหรับคนที่มีผิวปากที่แห้งมากเงี้ยครับหรือว่าคนที่ต้องการความชุ่มชื้นที่เป็นพิเศษระหว่างวันก็ก็ใช้ได้ครับอืม
อืม
กระทาได้บ่จำเป็นต้องทาตอนนอน
อืม
เลือกอันนี้ครับ เพราะปากผมแห้งมากไงลิปเซรั่มเนี่ยคือเข้มข้นแต่บางเบา ซึ่งแต่ว่าตัวนี้ชุ่มชื้นและบำรุงสภาพผิวเต็มๆ ปากผมก็คือแห้งมากต้องการอะไรแบบนี้แหละ
อืม
ถ้าเลือกอันเดียวก็เลยเลือกอันนี้ครับ รวมถึงกลิ่น Burnt Caramel เป็นกลิ่นที่ผมชอบ คือผมจะปกติผมจะเป็นคนไม่ชอบทาลิปอะไรที่มันเหนอะมากอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมันมีกลิ่นและมีรสที่ที่มันถูกใจอะไรเงี้ย
อืม
ก็ทำให้เราเหมือนกับว่าอยู่กับมันได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมก็ที่จริงพีเลือกตัวนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นแบบตัวเดียวจบอะเพราะว่าเราสามารถใช้บำรุงตอนกลางคืนแบบล้ำลึกก็ได้หรือว่าที่จริงตอนเช้าอย่างเงี้ยเราใช้ระหว่างวันก็ได้คือถ้าเราไม่อยากให้มันหนามากเราใช้
อืม
อืม
นิดเดียวแล้วก็เกลี่ยเอาให้มันบางแล้วมันก็
ทาไป
อืม
มีสีเบาๆของมันอยู่แล้วครับ
ซื้อตัวนี้ค่อยซื้อตัวนี้
ก็เลยเลือกตัวนี้ส่วนกลิ่นก็เป็นกลิ่นแบบง่ายๆสตรอเบอรี่บิสกิตมันเป็นแบบกลิ่นขนมอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมคือมันมันเป็นตัวเดียวที่จบเลยสำหรับพีครับ
อืม
แต่ถ้าจะจบแบบดีกว่าเดิมก็ต้องมีตัวอื่น
อ๋อ
ใช่แต่ถ้าอยากได้ครบ
ด้วย
มันนะ
เซตก็คือเป็นฟังก์ชันนี้เลย
ก็จะได้จบสวยกว่าเดิมนะ
โอเค ซื้อหมดแล้วแหละ
อืมครับ
มองของมันดีแท้ๆเลย
อืม
อืม ที่อยากซื้อนะ เพราะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วค่อยเป็นคนมักลิปอยู่แล้วเจ้า
ดมกลิ่นก็รู้แล้ว ใช่
ต้องมั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนเลือกสวย
ก็เห็นตัวเครื่องสำอางส่วนใหญ่ค่อยเต็มแต่ลิป
ใช่คือ test จนแบบหากลิ่นที่แบบใช่ที่สุดนะ
เออแมน
ใช่แล้วดมให้ดูหน่อย
นะ
อ่ะเดี๋ยวเริ่มก่อน
ครับอ่ะมา
ให้ทายวันนี้
ช่วงนี้แบบอืมช่วงหลังๆมาเนี่ยอ่อนโยนจังเลยนะบิวกิน
โต มองเห็นบ้าง ปิดได้อยู่อ่ะซ้ายหรือขวา
เสียงสองบิวกินมาเยอะอยู่
เออ
แหมโยจับก่อนจับจับไง
โอ้ยลูก
อันเนี้ยอันเนี้ย intensive lip mask แน่นอนเพราะว่ามันเป็นทรงกลม
คงต้องมนอะ คงต้องมน
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวดิจะต้องทาอย่าเพิ่งมันมันเปิดไม่ได้
ตอนจับมือเมื่อกี้นะ
เปิดเลยไม่จะเปิดไม่ได้
อึดอัดเอออ่า
เหมือนเหมือนเอาแหวนแต่งงานให้แล้วก็จูจุ๊บ
<laughs>
โอ้โหกลิ่นชัดเจนมากอันนี้
ทาพร้อม
อันนี้คือ CAREMATE Intensive Lip Mask Strawberry Biscuit ครับแน่นอนใช่ไหมเห็นไหมไม่มีพลาดหรอกครับอ่ะปิดตา
ดมเอา โอ้ยสีผมงามเลย
เออ สีผมงาม
ไวเลส
ไวเลต
มุกเยอะไปเรื่อยอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้มันมันมัน
อันเนี้ยมันคือลิปโกล
ไม่ใช่คือมันมันมันวางมันเห็นก่อนแล้วมันก็รีบคว้าอันนี้ไง
เห็นเลยไม่เห็นปิดตาแล้วข้างในอ่ะดูดู
อันนี้อันนี้อันนี้
เปลี่ยนฝาดูไม่รู้ไงดู
เออ
อ้าวรู้ได้ไงดูดูไม่รู้
รู้ดิได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ไม่ไม่เดี๋ยวกี้พูดดูไม่รู้ได้ไงเห็นเหรอ
บิวกินบิวกินจ้ะ
ไม่เห็น
แล้วทำไมดูแบบมีคำคำนะโอ้โห
พีพีเขารู้ทันเธอหมดแล้วแหละ
อันนี้น่าจะเป็นตัว Intensive Lip Mask แล้วก็เป็นกลิ่น Burnt Caramel
ผิด
ใช่ไหม
ไม่ใช่
Burnt
Burnt Caramel เป็นกลิ่น Burnt Caramel เพราะว่ากลิ่น Caramel ได้ชัดขึ้นมาเลย
Burnt caramel
ใช่
Burnt caramel
คือถ้าได้กลิ่นแบบมันกลิ่นน้ำตาลไหมเนาะมันมันมันชัดอยู่แล้วมันแบบมันเป็นเหมือนเป็น
ใช่
แมน
เสน่ห์ของมันเลย
แมนว่าจะบ่ได้กิน
แม่
ไม่พลาดเพราะว่าจับก็จะรู้แล้วว่าเป็นอะไรก็เหลือแค่ห้าสิบห้าสิบนะครับ
คือได้กินเองเลยแบบ
เออ
ผมว่า
เอาน้องพรีเซนต์ดีเด้อืม
ครับผมก็สุดท้ายนะครับ ตัวทั้งพี่เองและทางกิ้นอยากฝากแบรนด์
อืม
CAREMATE ของพวกเราด้วยนะครับ ทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับ เป็นตัว Intensive Lip Mask เป็นตัว Lip Serum เป็น Brightening Serum เนาะแล้วก็เป็นตัว Concentrate Lip Glow นะครับผมทั้งสี่อย่างเลย
เขาสิซื้อทันบนนี้นะ
ยังไงก็อยากฝาก
สั่งเลยหญิงกดเลยเดี๋ยวนี้
แบรนด์ CAREMATE กับทุกๆคนนะครับ
อืมเดี๋ยวเบิร์ดสต็อกเดี๋ยวเบิร์ดก่อนนะ
ครับผมยังไงก็ฝากพวกเราสองคนนะครับผมใน Mint Magazine Volume เจ็ดนะครับผม HandsomeBlogger ครับ
ครับผม เจอกันนะครับ บ๊ายบาย
ครับ
โอ้ยเอ็นดู
กุ๊กกุ๊กกังกัง
มาแป๊บเดียวเนาะน้องๆเขา
คุณทาทา
ดีจัง
นี่กันแต่ว่าลิปเขาเจ้า
ฮะ
เบิ่งซบเขาเจ้าเงางามอีหลีซุ่มซื่นหั่นนะ
วิปากเปลี่ยนสี อยากให้แบบตอบไม่ออก
นะ เอ็นดูอะแบบว่าดีใจแทนน้องๆอะนะที่แบบ
เออ
Mint Magazine เอ็นดูน้องๆอะนะให้มาแบบเออมาอ่าโปรโมทเนาะอืมผลิตภัณฑ์ใหม่เนาะ
อืม อ่า แม่น
อืม
ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือว่าน้องๆก็ได้คิดไตร่ตรองมาอย่างดีเนาะ
แม่นแล้วเฮ็ดจั่งใดให้มันแตกต่างหลักๆก็แม่นมาจากด้วยสิ่งหนึ่งที่มันออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้บ่ว่าอีหยังก็แล้วแต่ที่ทั้งตัวบิวกิ้นและพีพีมีนั่นก็คือความเกิดมาจากความห่วงใย
แม่น อืม
เออความห่วงใยความฮักความอยากให้คนที่ว่าได้ไปใช้หั้นนะแล้วคุ้มกับกับเงินที่เฮาซื้อมาหั้นนะจุดกำเนิดก็คือเห็นบิวกิ้นปากแห้ง
อืม แม่นจุดกำเนิดของ Caremate นะทุกคนเนาะบิวกิ้นปากแห้งแล้วพีพีอยาก
ปากแห้ง
take care ดูแลประมาณนี้เนาะ
สิคิดค้นสูตรบำรุงจังไดแม่นบ่เออ
แม่น คือค่อยมักลิปอันของบิวกิ้นพีพีเนาะเพราะว่าเขาเจ้าใส่ส่วนผสมที่ว่ามันเป็นส่วนผสมของบำรุงขนาด
อืม
อืมหลายเขาก็เลยว่า เออค่อยก็เป็นปกติเขาก็จะเป็นคนปากแห้งปากลอกอยู่แล้ว
อืม
โดยเฉพาะแม่นอากาศหนาวหรือว่าฤดูหนาวอย่างเงี้ยนะเขาจะเป็นคนที่ว่าปากแห้งหรือว่าปากลอกง่ายอย่างเงี้ยนะ
อืมสนใจเกือบทุกอันเลย
อืม
ฟังทับทีแรกเด้อที่เห็นหันแม่นอยากได้ตัวลิปเปลี่ยนสี เป็นคนมักลิปอยู่แล้วอะทุกคนนอกจากผิวกับมักลิปอยู่แล้ว แล้วมาเห็นแบบว่า อุ๊ย ลูกเราทำผลิตภัณฑ์ลิปบำรุงลิปริมฝีปากขึ้นมา ก็กดซื้อสิจ้ารออะไรอะทุกคน
รออะไรครับทุกคน เตรียมสั่งได้เลย
เตรียมสั่งค่ะ ราคากับเบาๆนะ
เออ เออพอซื้อได้เนาะ
ไม่ค่ะกระเป๋านะหาย เงินนะหายจ้ะ
ราคาก็เบาเนาะกระเป๋าเบา
กระเป๋าเบานะไม่ใช่ราคาเบาอ่ะรอเล่นเออ
เอ
เบิ่งจากกล่องที่ว่าปริมาณจับกับคุ้มแน่ใช้ได้โดนอยู่ เพราะว่าเขาทาลิปเด้
อืม
ลิปเฮาปากเฮากับบ่ได้ใหญ่สำใดซ้ำ
อืม
แต่ว่าซุ่มซื่นดีแดแบบคล้ายๆว่าคือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ คือเจ้าของเองฮะนะที่บิวกิ้นพีพีลองไซส์อะนะแล้วเขาเห็นจากกับเจ้าทานว่าป้าปากโคตรงามเลย
แม่นงามแล้วก็ซุ่มซื่น
เออ เป็นแต่อืมจูบมาก เจ็บนะเฮ็ดปากจูบกี้เจ็บฉิวขึ้นอยู่ดัง อันทุกคนมีความในใจเนาะตอนนี้อะนะก็คือว่ามือเขาดาวเขาดาวอยู่เซนทรัลเนาะกับอันมีการแจ้งมาแล้วว่าอันบิวกิ้นพีพีเป็นแขกที่จะได้ไปร่วมงาน โอ้ยบ่ได้ไปแล้วทุกคนโคตรเสียดายแล้วก็แบบเสียดายอะนะแบบมันเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็อยู่มันแค่ขี่ยนต์ข้ามไปอะนะ
อืม
เออฮอตมือนั้นล่ะเขาก็สิได้เจอได้เจอลูกแล้วอะแต่กับว่าได้เจอซ้ำเนาะก็ต้องรอคอยต่อไปเนาะอืมเขาก็ดีใจเนาะดีใจแทนทุกคนเลยที่ว่าที่จะได้ไปเบิงน้องๆฮ้องเพลงซบตาซึ่งน้ำกันในคืนปีใหม่ที่แสนสุดพิเศษกับคนที่ว่าเฮาหักค่ะนะ
อืม
เออเนาะก็ดีใจแทนทุกคนเลย เฮาก็หวังว่าปีหน้ามีงานเฮาอะนะอยากไปเจอน้องๆโคตรๆเลยอยากเห็นตัวจริงหั้นนะเห็นแต่รูปถ่ายรูปมาหั้นนะโอ๊ยจะแม่นหน้าหักแท้เด้เจอตัวแท้มาจักสิส่ำใดต้องออร่าแบบ
คือเขาเบิ่งอยู่จอเนี่ยก็ออร่ามาเต็มแล้วเสื้อไปเห็นตัวจริงของน้องๆสินะ สำหรับวันนี้ตองและตุ้มจะได้ลากันไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายตื้อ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 ยังอีก